สวัสดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด นะ ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ก็ Happy Birthday นะสำหรับชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะ ขอให้เป็นปีที่มีความสุขนะคะ ซึ่งช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะ หากคุณลัคนาราศีกรกฎ และเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันได้เนาะ มาดูเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎก่อนนะ จริงๆไพ่ของคุณเป็นไพ่ของแบบอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะนิดนึงนะในเดือนนี้นะคะนะมีโอกาสที่คุณจะมีความผิดหวังเสียใจหรือว่ารู้สึกเจ็บปวดนะคะ กับบางเรื่องนะ ในแบบที่แบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนได้เนาะแล้วก็ให้ควบคุมอารมณ์นะคะ ควบคุมความโกรธของตัวเองให้ดีนะ เพราะว่าหากถ้าควบถ้าแบบควบคุมไม่ได้เนี่ยมันมีโอกาสเนาะที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะในปักแรกนี้นะคะ แล้วก็ให้หมอตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับข่าวสารเนาะหรือข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะตรงนี้ที่เห็นนะคะ จะเป็น เงินที่คุณฝากไว้เนาะหุ้นที่คุณซื้อไว้นะคะ หรือว่าการเงินบางอย่างที่คุณอาจจะเคยทำไว้ในอดีตเนาะเออมันจะส่งผลนะคะ ให้คุณได้รับเนาะในปักนี้นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนาะมันจะประสบความสำเร็จนะคะนะ แต่จริงๆไพ่ของคุณนะมีไพ่ศัตรูขึ้นมาเนาะแล้วก็ไพ่คลับขึ้นมาตรงนี้นะ ให้ระวังนะคะ มีคนที่เขาเนี่ยคิดไม่ดีกับคุณเนาะอาจจะไม่ได้หวังดีเท่าไหร่กับคุณนะคะ ซึ่งเขาพร้อมที่จะแบบซ้ำเติมคุณเต็มที่นะ หากคุณทำอะไรผิดพลาด เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะคะ มีผู้ไม่หวังดีนะอยู่นะคะนะเออตัวคุณเองในปักนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าเพลียได้ง่ายนะกว่าปกตินะคะ ก็อาจจะต้องมีการพักผ่อนนิดนึงเนาะอืมแล้วก็ตัวคุณเองมีโอกาสเนาะที่จะได้มีคนเข้ามารู้จักเนาะบางคนมีโอกาสได้ร่วมหุ้นนะคะ หรือลงทุนเนาะกับเพื่อนนะคะ มีการร่วมมือกันเนาะกับคนในทีมนะ เพื่อให้งานที่คุณทำหรือว่าการเรียนของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จเนาะมันจะเป็นลักษณะของมิตรภาพดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาเนาะหาชาวราศีกรกฎนะในปักนี้นะคะนะไพ่ประจำตัวของคุณจริงๆได้ไพ่ของ opportunity นะจริงๆคุณมีโอกาสเข้ามานะในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่าไพ่เป็นพลังงานของตัวคุณเองอาจจะมีการคิดทบทวนว่าจะเลือกโอกาสไหนดีนะคะ ในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะเป็นเรื่องงานเข้ามาก็ได้หรือเป็นโอกาสอื่นๆที่แบบ เข้ามาให้คุณเลือกนะคะนะจริงๆต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนก็ตามนะคะ ที่เข้ามาเนาะให้คุณเลือกโอกาสนั้นไว้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เลือกหรือคุณมัวแต่ลังเลไม่แน่ใจเนาะมีโอกาสที่คุณแบบจะเสียโอกาสไปได้เนาะตรงนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าทบทวนได้แล้วว่าโอกาสไหนดีก็ให้ทำเลยนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีความคิดในการที่อยากจะลงทุนเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็คิดอยู่ว่าจะลงทุนแบบตรงไหนดีก็ลองหาคำปรึกษานะคะ คุณก็จะได้รับคำปรึกษาแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะลงทุนในสิ่งนั้นๆได้เนาะ แล้วมีโอกาสที่มันจะได้กำไรด้วยนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะนะ โอเค เราไปดูกันสำหรับความสัมพันธ์นะคะ ความรักเนาะ เรื่องของความรักนะว่า ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เออสำหรับคนโสดนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าคนโสดนี่จะยังโสดกันอยู่เหมือนเดิมเนาะ ไปดูกัน สำหรับความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎเนาะ ไปดูกัน อ่า มาดูกันคนโสดนะคะว่ารักของคุณ จะเป็นยังไงเนาะคนโสดนะ จะมีใครเข้ามาไหม หรือว่า <coughs> จะยังโสดกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขอดูหน่อย ให้ขึ้นควีนไม้นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หกเหรียญ อืม สิบถ้วย โอเค จริงๆ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ตัวคุณเองนะ คนโสดนะคะ ในปักนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลยเนาะ คุณอาจจะมีความแบบ เขาเรียกว่ามีพลังในการทำงานนะคะ ในการจริงจังกับชีวิตเนาะ บางคนอาจจะมีความคิดไอเดียเยอะ หรือว่ามี passion เยอะนะคะ กับ ในเรื่องของงานนะคะ หรือในสิ่งที่คุณชอบเนาะ ตรงนี้นะ จริงๆ บางคนน่ะ ชาวราศีกรกฎคนโสดอ่ะ คุณเป็นลักษณะของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบต้องดูแลครอบครัวเนาะ เงินที่คุณได้มาจากงานเนี่ย เป็นลักษณะที่แบบคุณเอ่อเหมือนต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวนะคะ หรือว่า take care ดูแลอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะที่คุณทำดีแบบไหนไว้เนี่ย บอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำดีนะคะ ในการดูแลครอบครัวในการให้ เอ่อเงินกับคนในบ้านนะคะนะ เออ ประมาณนี้เนาะ มันจะส่งผลนะคะ ทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตนะ ชีวิตจะเจริญขึ้นนะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ถามว่าคนโสดเองอ่ะ ปักเนี้ย มีใครเข้ามาไหมเนาะ ในเรื่องของความรักจริงไพ่หกเหรียญเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีนะ มีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะที่เข้ามา คือตัวคุณเองมีตัวเลือกทางเลือกนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะ ในปักนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะเออแล้วไพ่มันขึ้นมาหกเหรียญกับสองดาบนะคะ คือคนสองคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเกิดความลังเลสับสนเนาะว่าแบบ จะเลือกใครดีเลือกคนไหนดีเนาะในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเป็นครอบครัว เพราะจริงๆคนทั้งคู่เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสนะคะ ที่คุณจะสามารถพัฒนาไปเป็นสิบถ้วยได้นะ ในอนาคตนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนแรกเป็นใครเนาะที่เข้ามานะคะนะคนนี้ขึ้นไพ่แปดดาบเลยอืม Judgment โอเค คนนี้เป็นคนเก่านะคะ จะเป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณที่คุณกับเขามีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วคนนี้เนาะเออ มีโอกาสที่เขาจะมีการกลับมานะคะขอโอกาสเนาะจากคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาง้อกลับมาขอโทษนะคะ กลับมาขอคืนดีเนาะในความสัมพันธ์นะคะ เออ เข้ามาพยายามอีกครั้งในความสัมพันธ์นี้นะคะนะเออเป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะเคยรักกันแล้วมีปัญหามีการทะเลาะกันบางคนอาจจะเคยมีการบล็อกกันหรือว่าปิดกั้นนะคะ ไม่พูดคุยกันเนาะก็ก็มีโอกาสที่ปักนี้เขาจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ไงไพ่เป็นควีนไม้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงปักนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีแรงดึงดูดนะคะ กับเพศตรงข้ามเนาะมาดูกันคนที่สองนะคะเขาเป็นใครเนาะ คนนี้เป็นธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้ คนนี้เป็นคนน่ารักมาก เป็นคนที่ค่อนข้างมีความอบอุ่นนะคะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงเนาะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เวลารักใครเนี่ย ก็จะค่อนข้างทุ่มเทจริงใจเอาใจใส่นะคะ ดูแลมากๆเนาะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องการแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าเวลาเขาเอ่อ รักใครหรือว่าดูแลใครอ่ะเขาก็ต้องการแบบนั้นอ่ะแบบกลับมาด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ซึ่งคนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่แบบแอบชอบแอบสนใจคุณมาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีการแสดงออกนะ ให้กับคุณได้รู้นะคะว่าเออเขารู้สึกดีกับคุณนะเขาชอบคุณนะคะเขาสนใจคุณจริงๆในอดีตอ่ะเขาอาจจะ ไม่กล้านะในการเข้ามาคือเขาน่าจะแอบชอบคุณมานานแล้วแต่ว่าเขากลัวนะคะเขาก็เลยแบบเหมือนกล้าๆกลัวๆแบบจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีอะไรประมาณนี้เนาะเออซึ่งปักนี้มันก็เลยเป็นปักที่แอนรู้สึกว่าเขาจะมีความกล้าเขาวางแผนมาอย่างดีนะคะในการที่จะเข้ามาหาคุณเนาะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับคุณลักษณะของเขาเนี่ยจะมีการเข้ามาในแบบที่ช่วยเหลือ take care ดูแลห่วงใยเอาใจใส่อะไรประมาณนี้นะคะนะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ย <laughs> จะยังค่อนข้างชัดเจนนะคะในปักนี้ว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้ต้องการใครนะคะแล้วก็ต่อให้คนสองคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาหาคุณเนาะหรือเขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณมากมายแค่ไหนก็ตามเนี่ยเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองเนี่ยจะยังไม่ได้โฟกัสนะคะบางคนเนี่ยเหมือนยังมีพลังงานของความยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆในอดีตความเสียใจต่างๆนะคะในอดีตเนาะมันก็เลยทำให้ต่อให้คนเหล่านี้กลับมาเนี่ยความรู้สึกมันไม่เหมือนกันหมายความว่าตัวคุณเองจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับคนเหล่านี้เนาะเออต่อให้คนเหล่านี้เขาจะรู้สึกดีมากมายกับคุณแค่ไหนก็ตามคือชาวราศีกรกฎคนโสดอะบางคนคุณผ่านความเจ็บช้ำเสียใจในเรื่องของความรักมาเยอะจนมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่เย็นชาหรือว่านิ่งมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแล้วคุณก็ค่อนข้างใช้สมองแบบมากกว่าความรู้สึกอะในเรื่องของความรักเพราะว่าพอคุณเจ็บช้ำเสียใจมาเยอะอะเหมือนคุณก็ก็จะคิดแล้วอะว่าแบบคนที่เข้ามาเนี่ยคือจะจริงใจแค่ไหนจริงจังแค่ไหนเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะคนโสดคือมีคนเข้ามานะคะแต่ว่า ตัวคุณเองเนี่ยจะอยู่ในช่วงพลังงานของการที่อยากอยู่กับตัวเอง อยากปลดปล่อยอดีต อยากที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าเยียวยาตัวเองนะคะ เพราะว่าความเสียใจที่คุณเคยเจอในอดีตมันค่อนข้างเจ็บลึกมากๆนะ มันก็เลยทำให้คุณ ยังอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ดูสองคนนี้ไปนะ อืม โอเค เราไปต่อกันสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะ ในปักนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน ขอดูความรู้สึกของชาวราศีกรกฎนะคะ ที่จะมีให้กับคนคุยนิดนึง ว่าคุณ จะรู้สึกยังไงกับคนคุยนะคะ ในปักนี้นะ อืม หนึ่งเหรียญ พิงดา โอเค สำหรับชาวราศีกรกฎนะ คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ จริงๆคุณอาจจะดีลกับชาวราศีกุมนะ เออ ธาตุดิน พฤษภกันมังกรอะไรแบบเนี้ยได้นะ เป็นคนแบบนิ่งๆ เท่ๆ คูลๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังกับในเรื่องของการงาน การเงินประมาณนี้นะคะ ได้เนาะ เอ่อ ความรู้สึกของคุณที่จะมีให้กับคนคุย จริงๆปักนี้แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะอยากจะจริงจังกับเขานะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามา เขาค่อนข้างมีหลายๆอย่างนะที่ถูกสเปคถูกใจนะคะ คุณเนาะ แล้วก็ในบางคนอ่ะบอกเลยว่าความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยทำให้อาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจเนาะ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาเนาะ การทะเลาะกันนะคะ หรือคุณอาจจะมีความหึงหวงนะ กับคนคุยของคุณที่จะเกิดขึ้นได้นะ ในปักนี้นะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าแบบเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เออ เขาต้องการแบบไหนเนาะ เออ ทำไมแบบมีคนอื่นเข้ามาคุยกับเขา เขาก็ยังดูแบบคุยอยู่ ทำไมเขาดูแบบไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น ทั้งๆที่เขาก็คุยกับเราอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ส่วนพลังงานของเขาอ่ะเป็นไพ่ของ The Star คนนี้เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เป็นคนมีเสน่ห์หน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างพัฒนาความสัมพันธ์กับใครเนี่ยค่อนข้างช้านะ ถ้าคุณเป็นคนคุยของเขาแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยบอกเลยว่าแบบเป็นปีอะกว่าที่เขาจะมีความชัดเจนนะคะ หรือว่าตกลงปรงใจเนาะกับใครสักคนหนึ่ง เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบการพูดคุยไปเรื่อยๆ ไม่ชอบการผูกมัด แล้วก็มันเป็นพลังงานความรู้สึกที่ถ้าเขามั่นคงแล้วอ่ะ เขาก็จะอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะ เออว่าแบบคบกันอะไรเงี้ย แต่เขาจะมีความสม่ำเสมอให้แทนนะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งเป็นจุดสังเกตของคนคนนี้ว่าเขาเลือกคุณนะคะนะ แต่ว่า ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในปักนี้มันเป็นพลังงานที่เขาก็โอเคนะในการคุยกับคุณนะแต่เขาไม่รีบในการพัฒนาความสัมพันธ์ในปักนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นความกังวลใจความไม่สบายใจความหึงหวงและความสับสนนะคะมันจะไปเกิดขึ้นอยู่ในฝั่งของคุณเนาะเพราะว่าคุณกลัวว่าแบบจะมีคนอื่นเนี่ยมาคว้าคนนี้ไปนะคะจริงๆต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้ก็จะยังคุยแบบนี้ไปก่อนนะคะมันจะยังไม่ได้พัฒนาแล้วมันก็จะยังไม่ได้มีการกระเตื้องนะคะในความสัมพันธ์มากมายขนาดนั้นเนาะอยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้นคุยแบบไหนก็คุยแบบนั้นนะคะนะมันยังไม่ได้แบบ จริงจังเนาะตรงนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎคนคุยไม่ชัดเจนแต่ก็ยังไม่ได้เห็นว่าจะมีการหายไปมันก็ยังคุยคุยกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะไพ่มันขึ้น codependency เอ่อตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างเสพติดคนนี้มากนะในปักหลิงนะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่แอนรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเหมือนแบบคบแล้วอยากที่จะอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าอยากที่จะเปิดตัวแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้นะคะนะเออด้วยความเป็นเขาตรงนี้เนาะอืมคุณก็คุยไปก่อนนะคะโอเคเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะคะชาวราศีกรกฎเนาะว่าความสัมพันธ์นะคะของคุณกับคู่นะในปักนี้นะคะจะเป็นยังไงเนาะไปดูกัน สำหรับคนมีคู่นะขอดูความรู้สึกของคุณนะคะที่จะมีให้กับ คู่นิดนึงนะว่าปักนี้คุณจะรู้สึกยังไงนะคะกับคู่ของตัวเองนะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะไปดูกันนะคะควีนดาบ ห้าไม้ เก้าถ้วย โอเคต้องบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎนะคนมีคู่นะ ตัวคุณเองเนี่ย คือค่อนข้างจริงจังกับคนนี้เนาะแต่ว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันนะคะในปักนี้ในเรื่องอะไรรู้ป่ะในเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะนะเออคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณน่ะดูชิลเกินไปไหมดูเอ่อดูสำราญเกินไปไหมดูเจ้าชู้เกินไปไหมนะคะนะตรงนี้เนาะแล้วมันมีปัญหาทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรรู้ไหมด้วยเรื่องของคนเก่าๆที่เข้ามาฝั่งของคู่ของคุณนะคะคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเคยมีคนคุยเก่าแฟนเก่าคนรักเก่านะคะตรงนี้เนาะที่เคยแบบคุยคุยกันแล้วคนคนนี้เหมือนคุณอาจจะเคยรู้ว่าเขาเคยคุยกันก่อนจะมาคบกับคุณนะคะนะเออซึ่งในปักเนี้ยเหมือนตัวคุณเองอ่ะก็จะได้ไปรับรู้นะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีการทะเลาะหรือมีการพูดจารุนแรงบางอย่างนะคะกับคนรักของคุณเนาะเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เนาะเพราะฝั่งของเขาต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ มีจริงเรื่องจริงที่เขาไปคุยนะคะ เรื่องจริงที่เขามีการแอบคุยหรือว่ามีการแอบไปติดต่อกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคนคุยเก่าๆของเขานั่นแหละ เออที่ปักนี้มีโอกาสที่วนเวียนหรือได้มาเจอกันนะคะ แบบโดยบังเอิญหรือว่าเจอกันผ่านงานสังคมอะไรประมาณนี้เนาะอืมแล้วได้มีการไปคุยแต่ว่า ถามว่าเขารู้สึกผิดไหมกับการทะเลาะกันของคุณและเขาในครั้งนี้ที่คุณแบบรู้สึกไม่โอเคมีความหึงและไม่พอใจที่เขาทำตัวเหมือนแบบยังโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกผิดนะคะนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะคุณยังเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะไพ่ขึ้น Empress ขึ้นมาเนาะอืมในความรู้สึกของเขาอ่ะเหมือนคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดนะคะคุณเป็นคนที่แบบดีที่สุดเขาก็เสียใจเนาะที่แบบเขาทำแบบนี้กับคุณนะคะเออที่เขาแบบอาจจะแอบไปคุยกับคนอื่นหรือว่ามีการแบบ เหมือนไปเจอกับคนอื่นแล้วเหมือนไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะตรงนี้เนาะมันก็เลยเป็นพลังงานที่มันจะขึ้นไพ่สิบไม้กับสามดาบมันจะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัดเกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะคนมีคู่นะไพ่สามดาบขึ้นมามันมีความเสียใจเนาะที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะตรงนี้เนาะจริงๆไพ่มันขึ้นสามดาบสามถ้วยเนาะอืมตรงนี้นะคะนะเออแต่ว่าคือถ้าเกิดคุณเป็นคู่ที่ Official คุณเป็นคู่ที่ทุกคนรู้คุณเป็นคู่ที่แบบคบกันแบบจริงจังท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะเลือกคุณนะคะเขาเลือกคุณเนาะอืมยังไงเขาก็จะเลือกคุณนะคะเขาจะไม่ได้ไปเลือกคนอื่นหรอกนะคะตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะแล้วก็ท้ายที่สุดมันก็จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กันนั่นแหละนะคะตรงนี้เนาะที่เกิดขึ้นนะแต่ไพ่เป็นพลังงานอยากให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วถ้าความสัมพันธ์นี้มัน toxic นะ มันไม่โอเคเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะคะในความสัมพันธ์นี้แต่ไพ่มันเป็นไพ่ของ soulmate คือคนนี้เขามีความเป็นคู่กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ลองพูดคุยกันเพราะจริงๆนะเอาตรงนะคือคนคนนี้ต่อให้จะเจ้าชู้หรือว่าต่อให้จะมีไปแอบพูดคุยกับใครอะไรใดๆก็ตามเนาะอืมแต่การได้รับรู้ตรงเนี้ยของคุณน่ะคือเขาค่อนข้างเสียใจนะคะเขาเสียใจมากเนาะที่เขาทำแบบนี้นะคะนะอืมแล้วก็มีโอกาสที่ท้ายที่สุดเขาจะกลับมาขอโทษนั่นแหละนะอืมนะคะแล้วก็ยังแบบอยากที่จะให้มีคุณอยู่เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนดีที่สุดอะเออแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบคุณในเวอร์ชั่นในปักนี้ที่คุณเป็นนะคะมันเป็นไพ่ของควีนดาบคือคุณในอดีตอาจจะเป็นแบบตั้งแต่คบกันคือเป็น Empress มาตลอดคือแสนดีนะคะโอเคเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่ปักเนี้ยคุณกลายเป็นแบบควีนดาบคือแบบ คือไม่ถูกต้องไม่เอาไม่ชอบไม่สนใจพูดตรงๆนะคะแล้วก็พร้อมไฟนะคะว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้นะ <laughs> ตรงนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคนมีคู่ก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย